การหา อันนี้ให้ได้ควรทำยังไง ไปดูกัน ตอนแรกให้เราเข้าไปในบ้าน บ้านหลังนี้ นะ อืมอันนี้นะ คืออันนี้ แล้วเราก็ เดินเลย เดินเข้าไปในบ้าน เราไปที่ตู้เซฟแหละ อ่า กระจกมันติด โอเค พอเราขึ้นมาแล้ว เราก็ต้องกดตรง นี้นะ กดตรงนี้ ข้างบนตรงนี้ มันจะก็จะลงมา เดี๋ยวเรา ถือข้างหนึ่ง โอเค เราเลื่อนเมาส์ยังไง เก็บ จึ๊บจึ๊บ โอ้โห ถืออย่างนี้ยากมาก พอเราขึ้นมาแล้ว เราก็ ไปข้างที่มันเป็นอย่างนี้นะ เรา ถึงปลายทางแล้วแหละ ดูนะ เราซูมเข้าไปแล้วเราจะเจอกับอันนี้ ซึ่งเราลบอันนั้นออกไปแล้ว กดคลิก เราก็จะได้มาแล้ว โอเค ไม่มีอะไรแล้ว บี อะ โอเค มันเห็นอะไรใช่ไหม